หนุ่มไอริชย้ายมาอยู่เมืองไทย พอกลับไปบ้านที่ไอร์แลนด์เจอบางอย่างแทบช็อก มาชมกันค่ะ คุณทราวิสลีออนชาวไอริชได้บอกว่าหลังจากที่เขาย้ายมาอยู่เมืองไทย แล้วกลับไปบ้านประเทศไอร์แลนด์ ได้พบวัฒนธรรมแปลกๆของผู้คน มีการตะโกนใส่หน้ากัน สินค้ามีราคาแพง กาแฟหนึ่งแก้วมีราคาสูงถึง สิบห้า ยูโร หรือเท่ากับ ห้าร้อยเจ็ดสิบ บาท พบบรรยากาศเมืองที่เงียบเหงาและหนาวเย็น แม้จะอยู่ในช่วงฤดูร้อนก็ตาม เขาได้เล่าว่ามีหลายอย่างเกิดขึ้นในไอร์แลนด์ทำไมเขาถึงย้ายมาอยู่ประเทศไทย ไม่อยู่ไอร์แลนด์บ้านเกิด ในช่อง ยูทูบ ของเขา ชื่อช่องทราวิสลีออน คุณทราวิสเกิดในเมืองเอดินบะระในสกอตแลนด์ และมาเติบโตในเมืองโดเนกันที่ไอร์แลนด์ ได้ใช้ชีวิตอยู่กับครอบครัวมาตลอด เส้นทางชีวิตของเขาเป็นแบบดั้งเดิม คือเรียนหนังสือจนจบมหาวิทยาลัย แล้วออกไปทำงาน เขาเรียนจบด้านการออกแบบกราฟิก ได้ทำงานด้านกราฟิกช่วงสั้นๆ และพบว่าไม่ชอบ จึงตัดสินใจไปเข้าเรียนมหาวิทยาลัยใหม่ เรียนการบริหารทรัพยากรบุคคล และได้ทำงานฝ่ายบุคคล ที่บริษัทเทคโนโลยีขนาดใหญ่ในดับลิน ไอร์แลนด์ เป็นงานที่เขาชอบ แต่ต่อมาเขาถูกไล่ออก เพราะความทะเยอทะยานที่มากเกินไปของตัวเอง จึงได้ย้ายไปอยู่บ้านแม่ ในช่วงนั้นเกิดเหตุการณ์ล็อกดาวน์จากสถานการณ์โควิด สิบเก้า เขาตกงาน จึงเลือกทำงานโซเชียลมีเดีย ทำวิดีโอ ติ๊กต็อก สี่คลิปต่อวัน เป็นเวลาหนึ่งปี และลงทุนจากเงินเก็บที่มีอยู่ครึ่งหนึ่งกับบิตคอยน์ มีเงินเก็บบางส่วนในธนาคาร เมื่อตั้งตัวได้ เขาก็ได้ย้ายออกจากบ้านแม่ มาเช่าห้องอยู่เองที่ดับลิน ชีวิตดำเนินไปได้ แต่มีหลายอย่างที่ทำให้เขาอยากย้ายออกมาจากไอร์แลนด์ มีบางอย่างที่เขาไม่ชอบเกี่ยวกับโลกตะวันตก เขาไม่ชอบสภาพอากาศในไอร์แลนด์ ซึ่งส่วนใหญ่มีฝนตกเกือบทั้งปี มีลมแรง แม้อากาศจะไม่หนาวจัด แต่มีอากาศหนาวเย็นตลอด มีฤดูร้อนเพียงสองสัปดาห์ บรรยากาศทำให้เขารู้สึกหดหู่ใจ ไม่เบิกบาน ส่งผลกระทบต่ออารมณ์ และคิดว่ามันจะส่งผลกระทบต่ออารมณ์ของคนอื่นเช่นเดียวกัน ไม่ว่าจะเป็นวิกฤตเรื่องที่อยู่อาศัยที่มีราคาแพงแม้แต่การเช่าที่พักก็ต้องใช้เงินจำนวนมาก โดยต้องเช่าห้องอยู่ร่วมกับคนแปลกหน้า เพื่อลดค่าเช่าที่แพงลิบ สินค้าและบริการหลายอย่าง มีราคาแพงเกินจริง และสิ่งอำนวยความสะดวก รวมทั้งโครงสร้างพื้นฐานต่างๆ มีไม่เพียงพอ ทำให้การอยู่อาศัยในดับลินต้องจ่ายแพง ไม่คุ้มค่ากับเงินที่จ่ายไป ที่สำคัญคือการใช้ชีวิตในไอร์แลนด์ เขาไม่ค่อยได้เจอกับคนที่มีความคิดเหมือนตัวเองมากพอ ทั้งยังรู้สึกว่าไม่มีโอกาสก้าวหน้ามากพอ วัฒนธรรมทางตะวันตกมีการเปลี่ยนแปลงหลายอย่าง ที่ส่งผลให้เกิดการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมของผู้คน ที่กระทบจิตใจของเขามาก มีการตื่นตัวในความเหลื่อมล้ำกันในทางสังคม เขาเห็นผู้คนแตกแยกกันจากความคิดเห็นที่ต่างกัน ความเชื่อที่ต่างกัน ทำให้เกิดความแตกแยกกันอย่างมาก มีวัฒนธรรมคว่ำบาตรกัน ในตอนนี้โลกตะวันตกในเรื่องของคุณธรรมลดลงอย่างมากจนน่าใจหาย มีความคิดเห็นที่ต่างกันในเรื่องความเชื่อ เพศและสงคราม ผู้ชายและผู้หญิงก็เหมือนแตกแยกกันในความคิดเห็น และมีการประณามคนที่มีความเชื่อที่แตกต่างไปจากของตัวเอง สิ่งที่กระทบใจของเขามาก คือคนตะวันตกมีวัฒนธรรมการส่งสัญญาณ การชี้นำ ผู้คนมีความเห็นไม่ลงรอยกัน ทำให้เขาเบื่อหน่าย และคิดอยากหนีออกไปให้ไกล เขาไม่ได้เป็นพวกชังชาติ หรือต่อต้านวัฒนธรรมตะวันตก เพราะไอร์แลนด์คือบ้านเกิดของเขา ทำให้เขาได้รับสิทธิพิเศษทางสังคมหลายอย่าง แต่หลายอย่างที่กำลังเกิดขึ้นนั้น มันทำให้เขารู้สึกเบื่อมาก จึงตัดสินใจย้ายออกมาอยู่ซีกโลกตะวันออก ในตอนแรกญี่ปุ่นเป็นดินแดนในฝันของเขาที่อยากมาใช้ชีวิต เขาเลือกย้ายมาอยู่ที่ญี่ปุ่น แต่เพราะสถานการณ์โควิด ประเทศญี่ปุ่นปิดประเทศเป็นเวลานาน จึงเลือกประเทศอื่นที่อยู่ใกล้ญี่ปุ่นแทน เมื่อดูข้อมูลแล้ว เขาประทับใจประเทศไทย เพราะอยู่ในทำเลที่ดี เป็นศูนย์กลางในแถบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ สามารถเดินทางไปประเทศอื่นได้สะดวก เมื่อได้มาอยู่เมืองไทย จึงพบว่าคนไทยเป็นมิตรมาก ที่ไม่ใช่แค่ยกระดับแต่เป็นมิตรมากที่สุด คนไทยมีค่านิยมที่ดี เป็นเสน่ห์ที่ดึงดูดใจ และเขาชอบวัฒนธรรมของคนไทยที่มีค่าในสายตาของคนต่างชาติ กรุงเทพมีค่าเช่าที่พักไม่แพง เมื่อเทียบกับเมืองใหญ่เช่นดับลิน ในไอร์แลนด์ ที่กรุงเทพเขาสามารถเช่าที่พักเป็นส่วนตัวได้ โดยไม่ต้องแบ่งเช่ากับใคร ที่พักในไทยราคาถูกกว่าเท่าตัว มีความสะดวกสบายหลายอย่าง ทั้งสระว่ายน้ำและยิม ส่วนอาหารไทยก็มีรสชาติดี จนน้ำหนักของเขาเพิ่มขึ้น ประเทศไทยมีเกาะมากมายที่น่าตื่นตาตื่นใจ ให้ได้เยี่ยมชมเกือบตลอดทั้งปี มีฤดูร้อนที่ยาวนานเมื่อเทียบกับอากาศในไอร์แลนด์ ที่ส่วนใหญ่ฝนตกมาก ลมแรงและอากาศหนาวเย็น เขาได้ตัดสินใจบินมาประเทศไทยด้วยตั๋วเที่ยวเดียวและไม่มีแผนที่จะกลับไอร์แลนด์ เขาได้วางแผนการทำงานโซเชียลมีเดียทำ TikTok Instagram และ YouTube ในไทย วางแผนการเงินเพื่อใช้ชีวิตอยู่ในประเทศไทย ปัจจุบันเขาอาศัยในไทยได้สองปีแล้ว และรู้สึกรักเมืองไทย มีความสุขในการใช้ชีวิตในประเทศไทย ได้อยู่กรุงเทพเมืองที่มีความสะดวกสบาย ได้เจอกับคนไทยหลายคนที่ประสบความสำเร็จในการทำธุรกิจส่วนตัว ช่วยยกระดับชีวิตของเขา ให้เขากลายเป็นคนที่อยากจะเป็น และรู้สึกว่าตัวเองได้ทิ้งความคิดด้านลบไว้ที่โลกตะวันตก สำหรับคุณทราวิทแล้วเป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องที่ได้ย้ายมาอยู่ไทย ชีวิตที่อยู่เมืองไทยเกินคุ้ม ทุกที่มีปัญหา ประเทศไทยก็ไม่ได้สมบูรณ์แบบไปทุกอย่าง ไทยก็มีปัญหาแบบของคนไทยที่ต่างกับไอร์แลนด์ แต่ประเทศไทยเหมาะกับเขา เขายังได้แนะนำว่าการตัดสินใจย้ายมาจากโลกตะวันตกไม่จำเป็นต้องเลือกอยู่ไทยเหมือนเขา อาจเลือกประเทศฟิลิปปินส์ ออสเตรเลีย หรือดูไบก็ได้ การเลือกย้ายที่อยู่ควรได้อยู่ที่เรามีความสุข ช่วยให้เราได้พัฒนาตัวเอง เพราะการอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่ไม่ช่วยให้ชีวิตเติบโต ควรย้ายเปลี่ยนที่อยู่ไปอยู่สังคมใหม่ อย่าเสียเวลาที่มุ่งเน้นไปกับสิ่งที่อยู่นอกเหนือการควบคุมของเรา ท่านผู้ชมคะ ไอร์แลนด์เป็นประเทศในยุโรปอยู่ใกล้อังกฤษ เมื่อไม่นานนี้ไอร์แลนด์ได้ชวนคนย้ายไปอยู่ มีโครงการแจกเงินให้คนย้ายไปอยู่บนเกาะต่างๆ ที่อยู่ตามแนวชายฝั่ง มหาสมุทรแอตแลนติก สามสิบ แห่ง เกาะบางแห่งมีวิวทิวทัศน์สวยงาม เคยเป็นสถานที่ถ่ายทำภาพยนตร์ เกาะเหล่านี้มีคนอาศัยอยู่น้อย เพราะเดินทางติดต่อกับแผ่นดินใหญ่ได้ยาก ไม่มีสะพานเชื่อม ต้องเดินทางด้วยเรือ มีอุปสรรคคือกระแสน้ำผันผวนและคลื่นลม เพื่อเพิ่มจำนวนคนบนเกาะให้มากขึ้น เพื่อให้วิถีชีวิตชุมชนบนเกาะมีชีวิตชีวามากขึ้น จึงมีโครงการให้เงินแก่ผู้ที่ย้ายไปอยู่สูงถึง สาม ล้านบาท เพื่อนำเงินนี้ไปปรับปรุงบ้าน หรือตกแต่งบ้านที่สร้างก่อนปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก และเป็นบ้านร้างที่ไม่มีคนอยู่มาแล้ว สอง ปี ผู้ใดสนใจเชิญได้ค่ะ ท่านผู้ชมคะ ฟังมุมมองของหนุ่มไอริชที่ย้ายมาอยู่ไทยแล้ว รู้สึกอย่างไร เชิญได้ในกระดานคอมเมนต์ค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ สาระสารู้ พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ